นิยายรัก เรื่อง เมียบำเรอสัญญาสวาท แต่งโดย ตา Anutta ตอนที่สิบแปด เจ้ ปล่อยพลอยเถอะ หญิงสาวกระซิบแนบอกณัฐกร ร่างบางสั่นสะท้านเห็นได้อย่างชัดเจน แต่มือใหญ่กลับลูบไล้เส้นผมของเธออย่างอ่อนโยน ไม่ต้องกลัวนะ พลอย เจ้จะจัดการเรื่องทั้งหมดเอง ถ้าเจ้ทำให้พลอยลำบาก ทำให้พลอยต้องมาอยู่ในคุกอย่างนี้ เจ้จะเป็นคนพาพลอยออกไปเอง ไม่ต้องกลัว ณัฐกรกระซิบ แนบชิดหน้าผากมน พลึกพยายามอย่างยิ่งที่จะให้ตัวเองหยุดนิ่ง ไม่เข้าไปใกล้คนสองคนที่กำลังตะกองกอดกันในสวนพักผ่อนส่วนตัว วันนี้ว่างมากนักเหรอณัฐ ชายหนุ่มพยายามสูดลมหายใจอย่างช้าๆ เพื่อไม่ให้ตัวเองขาดสติ แต่ถึงอย่างนั้นเสียงที่เอ่ยถามหลานชายออกไปกลับเต็มไปด้วยแรงกดดันของความโกรธที่คนฟังสัมผัสได้ ณัฐกรจึงยิ่งกอดพลอยใสเอาไว้แน่น คล้ายคนจมน้ำที่พยายามกอดขอนไม้เอาไว้ที่อยู่ใกล้มือที่สุด แต่ทว่าอาของเขากลับเห็นว่าเขากำลังปกป้องพลอยใสราวกับเขาเป็นผู้ร้ายที่มุ่งหมายจะพรากคนรักจากไป ผมมาเยี่ยมพลอย เพราะได้ข่าวว่าพลอยไม่สบาย ณัฐกรตอบ ทั้งที่ภายในใจหวาดหวั่นจากรังสีคุกคาม เยี่ยมเขาเสร็จแล้วก็กลับไปสิ เขายังไม่ตายง่ายๆหรอก ดวงตาคมลุกวาว หากเปล่งประกายไฟออกมาคงเผาร่างของเธอที่ถูกตวัดมองให้เป็นผุยผงในทันที พลอยยังไม่ตายตอนนี้ แต่อีกไม่นานก็จะตายใช่ไหมครับ ผมเคยคิดว่าอาพึกเป็นผู้ชายที่ดีคนหนึ่ง ผมก็เลยวางใจ ตอนที่พลอยบอกว่าจะแต่งงานกับอา ผมคิดว่าพลอยจะมีคนดีๆคอยดูแล แต่ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าผมคิดผิด นายคิดอะไรผิด ณัฐ นายคิดว่าผู้หญิงที่นายกอดอยู่น่ะเป็นใคร นายเชื่อเขาได้แค่ไหน นายไม่เคยได้ยินหรอว่าผู้หญิงดีๆที่มีสามีแล้ว ที่ไหนจะมาอ้อนออเสาะผู้ชายอื่น นายลองคิดดูสิณัฐ เสียงเข้มบอกถึงความโกรธ อารมณ์แค้นอย่างขีดสุด จนพลอยใสไม่กล้าจะเงยหน้ามองคนพูดได้อย่างเต็มตา หรือครับ อย่างนั้นพลอยก็เป็นผู้หญิงที่ดีสินะ เพราะพลอยไม่ได้ทำอะไรอย่างที่อาพฤกษ์ว่ามาสักอย่างเลย นัท นายตาสว่างได้แล้ว ผู้หญิงคนนั้นแต่งงานกับฉันเพราะอะไรนายก็รู้ จนป่านนี้นายยังโง่งมงายกับอะไร กับผู้หญิงคนนี้อีก แม้จะไม่เห็นหน้า แต่น้ำเสียงของเขาก็บอกได้ว่าดูถูกเธอสักเพียงใด พลอยใสพยายามกลั้นเสียงไม่ให้สะอื้นออกมา ตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาไม่เคยเห็นเธอเป็นภรรยาเลยแม้แต่น้อย เธอเป็นเพียงเครื่องบำบัดความใคร่ เป็นเพียงแค่ผู้หญิงที่ใช้ร่างกายชดเชยกับดอกเบี้ยเงินกู้ที่เขาควรจะได้รับ ผมรู้ ผมรู้ว่าพลอยแต่งงานกับอาพฤกษ์เพราะอะไร ผมรู้ด้วยว่าทำไมพลอยถึงยินยอม ถึงยอมอดทนอยู่กับอาพฤกษ์ อาพฤกษ์ไม่จำเป็นต้องบอกผมหรอกครับ ณัฐกรตะโกนตอบโต้อย่างเหลืออด ในเมื่อนายก็รู้ ใช่ ผมรู้ แล้วอาพฤกษ์รู้เรื่องผมกับพลอยแค่ไหนล่ะครับ อาพฤกษ์ทำเหมือนรู้ทุกอย่าง แต่จริงๆแล้วอาพฤกษ์ไม่เคยรู้อะไรเลยต่างหาก ณัฐกรย้อนกลับ ยิ่งเขารับรู้ความ ความเย็นเยียบของร่างบางที่สั่นสะท้านมากเท่าไหร่ ความฮึกเหิมที่จะปกป้องร่างบางในอ้อมแขน และต้องการแก้ไขในสิ่งที่เขาทำให้รุ่นน้องต้องพบเจอมีมากเท่านั้น พี่นัทอย่าเลย พลอยใสกระซิบเตือนณัฐกร เมื่อเธอเห็นถึงความมุ่งมั่นของเขา ไม่เป็นไร มันถึงเวลาแล้ว เสียงกระซิบกระซาบห่วงใยกันและกัน อย่างลึกซึ้งของคนสองคนตรงหน้า ยิ่งกว่ามีดกรีดใจ ยิ่งกว่ากองไฟโดนน้ำมันสาดซัดให้โหมกระหน่ำ ยิ่งให้ลุกไหม้ และเกินกว่าที่จะห้ามปราม ความพลุ่งพล่านในใจไว้ ร่างสูงสืบเท้าเดินตรงอย่างรวดเร็วเข้ากระชากร่างบางให้พ้นจากร่างของหลานชาย อพฤกษ์ ทั้งสองร้องอุทานพร้อมกัน ปล่อยค่ะ พลอยใสพยายามยื้อยุดดึงข้อมือของตนเองออก โดยที่มือข้างอีกข้างยังกุมมือของรุ่นพี่ไว้ อพฤกษ์ปล่อยพลอยนะครับ ณัฐกร พยายาม จะรั้งรุ่นน้องของตน ทว่าเรี่ยวแรงที่มีอยู่นั้น น้อยกว่าอาของตนมาก พลอยใส เธอไม่คิดจะสำนึกในศีลธรรมเลยหรือไง อยากเป็นนางพญาเทครัว ได้ทั้งอาทั้งหลานหรือไง ไอ้ที่ได้ทุกวันนี้มันไม่พอ ไม่ถึงใจหรือไง ทุกวันทุกคืน ฉันปรนเปรอให้เธอจนไม่มีเรี่ยวแรงเหลือแล้วนะ ยิ่งคิด ยิ่งถาม มือหนาที่กุมมือเธอยิ่งบีบแน่น ไอความแค้น เปลี่ยนเป็นความร้อน ส่งผ่านมาให้ แสบเจ็บถึงภายใน อพฤกษ์ พลอยไม่เคยทำหรือคิดอะไรแบบนั้นนะคะ พลอยใสตะโกนโต้ตอบ ใช่ พลอยไม่เคยคิดอะไรแบบนั้น เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะผมไม่ใช่ผู้ชาย ผมไม่ได้รักผู้หญิง ผมเป็นเกย์ อภึกได้ยินไหม ณัฐกร ณัฐกรตะโกนลั่นอย่างเหลืออด ความกดดัน ความเครียด ความกังวล ความห่วงใย และความสำนึกผิด ทำให้ชายหนุ่มไม่อาจอดทนเก็บความชอกช้ำที่กำลังเพาะบ่ม จนกลัดน้องต่อไปได้อีก และสิ่งที่เขาระเบิดออกมา ก็ทำให้เกิดปฏิกิริยารุนแรงต่อคน ทุกคนโดยเฉพาะผู้ที่เพิ่งเดินเข้ามาภายหลัง คุณนี เสียงป้าปีบร้องเรียกตามมา ทำให้คนทั้งสามที่ไม่อาจขยับ ไม่อาจขยับเขยื้อนได้ จากคำประกาศก้องของณัฐกรต่างรู้สึกตัว พลึกที่มีสีหน้าว้าวุ่น ไม่เชื่อ ลังเล หันมามองหลานชายและภรรยาของเขาคู่หนึ่ง ก่อนจะหันกลับไปทางร่างระทดระทวยของพี่สะใภ้ ที่มีป้าปีบคอยประคอง เจ๊ไหวไหม แม้จะตกใจทั้งหวาดกลัวต่อสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคต ทว่าพลอยใส ยังรู้สึกห่วงใยกับคนที่ระเบิดสิ่งที่อัดอั้น เก็บความลับตัวเองไว้มาเป็นนานปี อย่างเห็นใจ ไหว เจ๊ต้องไหว พลอย ทั้งที่ตอบว่าไหว แต่ณัฐกรก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องร้องไห้ และตัวสั่น จนพลอยใสต้องกอดรุ่นพี่ของเธอเอาไว้ ไปดูแม่กันเจ้ ไปดูแม่เจ้กันก่อน ไปนะ พลอยจะไปด้วย ณัฐกรพยักหน้ารับอย่างเลื่อนลอย ก่อนเดินตามแรงดึงของพลอยใสเข้าไปในบ้าน ซึ่งพฤกษ์กำลังอุ้มร่างไร้สติของพี่สาว ตรงไปหน้าบ้าน ซึ่งมีรถคันใหญ่ที่เขาใช้ประจำติดเครื่องรออยู่ อาพฤกษ์ แม่จะเป็นอะไรไหม ณัฐกรถามเสียงสั่น ไม่รู้ ตอนนี้ยังตอบอะไรไม่ได้ แกรีบขึ้นรถเถอะ เราต้องพาพี่นีไปโรงพยาบาลกัน พฤกษ์ตวัดตามองร่างของภรรยาที่กุมมือณัฐกรแน่น ก่อนจะเดินตรงไปยัง ก่อนจะเดินตรงไปที่รถ ขณะที่พลอยใสฉุดรุ่นพี่ของเธอให้เดินตามไป และตลอดเส้นทาง ทายาทเพียงคนเดียวของตระกูลดังก็ได้แต่นั่งเงียบ จนกระทั่งถึงโรงพยาบาล อาโทรหาพ่อเราแล้วนะนัท อีกไม่นาน อีกไม่ถึงชั่วโมงพี่พศคงมาถึง พฤกษ์บอกหลานชายที่นั่งคอตกรอนีรการ ตรวจร่างกายดวงดวงตาคมเหลือบมองร่างบางที่พึมพำปลอบใจณัฐกรด้วยความรู้สึกผิด อยากพูด อยากบอก อยากขอโทษเธอเหลือเกิน แต่ไม่อาจทำอะไรได้อย่างที่คิดสักอย่าง ครับ ขอบคุณอาพฤกษ์มาก ณัฐกรพูดได้เพียงเท่านั้น ก็แยกตัวออกไปเพื่อรอฟังผลตรวจร่างกายของมารดาอีกมุมหนึ่ง โดยมีพลอยใสเดินตามไปเพื่อให้กำลังใจอยู่ไม่ห่าง ผลการตรวจร่างกายของนีรการเบื้องต้นเป็นการตกใจอย่างรุนแรง เพราะมีเรื่องสะเทือนใจ ผนวกกับอาการของโรคลิ้นหัวใจรั่ว ทำให้มีผลมากกว่าปกติ แต่เพื่อความแม่นมั่นใจ แพทย์จึงให้พักดูอาการที่โรงพยาบาลก่อน ขณะที่ท่านเจ้าสัวที่เพิ่งมาถึงก็เดินหน้าตื่นเข้ามาหาพฤกษ์น้องชายของตน หมอบอกว่าไม่มีอะไรมากครับ ให้พี่นีนอนพักที่นี่สักคืนเพื่อดูอาการ ท่านเจ้าสัวถอนใจพลางพยักหน้า รับกับรายงานผลสุขภาพของภรรยา ก่อนจะหันไปมองลูกชายเพียงคนเดียวที่นั่งซุกตัวอยู่เงียบๆอย่างไม่ชอบใจนัก เมื่อเห็นพลอยใสกำลังโอบไหล่จับมือลูกชายของตน หนูพลอยก็มาเหรอ เสียงใหญ่กังวานบ่งบอกถึงอำนาจของพจน์ ซึ่งแทบไม่คุยกับเธอโดยตรง ทำให้พลอยใสต้องแอบกลืนน้ำลายก่อนจะรับคำ ค่ะ ตอบรับแล้วหลบตา ขอบใจนะ แล้วมันเกิดอะไรขึ้น ทำไมภรรยาของฉันถึงได้ตกใจขนาดถึงกับเข้าโรงพยาบาล ท่านเจ้าสัวถาม พร้อมกับจับจ้องมองดวงหน้าหวานของพลอยใสเขม็ง ในฐานะของผู้บริหารธุรกิจใหญ่มากกว่า สามสิบ ปี ใช่ว่าจะเดาเรื่องแผนการแต่งงานของน้องชายไม่ออก แต่ท่านเจ้าสัวเลือกที่จะหลับตาข้างหนึ่งเพื่อความสบายใจของตัวเอง กระทั่งวันนี้ที่ได้เห็นความสนิทสนมของลูกชายตนกับอาสะใภ้อย่างที่เคยได้เห็น มันยังคงเหมือนวันแรกที่รู้จักกันในฐานะคนรักของลูกชาย ท่านเจ้าสัวไม่กล้าที่จะคาดเดาว่าความระแวงในมุมเล็กๆของหัวใจนั้นจะเป็นจริง แต่ก็จำฝืนทนยอมรับฟังในสิ่งที่เกิดขึ้นในครอบครัวของตน ว่ายังไงหนูพลอย เกิดอะไรขึ้น ทำไมเมียฉันถึงได้เป็นลมหน้ามืดขนาดนี้ ท่านเจ้าสัวถามย้ำอีกครั้ง เมื่อพลอยใสยังคงนิ่งเงียบ พี่พศครับ เรื่องนี้ ฉันถามพลอยใสไม่ได้ถามแกพลึก ท่านเจ้าสัวขัดขึ้น เพราะคิดว่าน้องชายจะเข้าข้างเมียของตนอีกคน ทั้งที่ภาพที่เห็นมันเด่นชัดในสายตา พลอยใสกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบากก่อนจะถอนใจเฮือกใหญ่ พลอยไม่ค่อยสบายค่ะ พี่นัทก็เลยมาเยี่ยม พอดีกับอาพลึกกลับมาเห็นพวกเราเข้า ก็เลยมีปากเสียงกัน แล้วคุณนิรการก็มาได้ยินเข้า เขาได้ยินอะไร เรื่องอะไร ท่านเจ้าสัวคาดคั้น พ่อหยุดซักเหมือนพลอยเป็นคนผิด ถ้าพ่ออยากรู้นัก ว่าเราเถียงอะไรกันนะจะบอกเอง อภิกเขาหึงบ้าหึงบอ ปัญญาอ่อน คิดว่านัดกับพลอยมีอะไรเกินเลยกัน คิดว่านัดเป็นชู้กับพลอย มันไม่มีทางเป็นไปได้ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะนัดไม่ชอบผู้หญิง นัดชอบผู้ชาย นัดมีแฟนเป็นผู้ชาย นัดเป็นเกย์ พอใจไหมครับ ดีไหม อภิก อยากให้นัดบอก นัดก็จะบอก นี่ไงล่ะครับ นี่แหละความจริง ณัฐกรที่นิ่งเงียบมานาน ระเบิดอารมณ์อีกครั้งอย่างเหลืออด ความรู้สึกผิดที่ทำให้พลอยใสต้องเผชิญหน้ากับผู้ใหญ่ที่คิดว่าตนเองไม่มีวันทำอะไรผิดอย่างที่พ่อและอาของเขาเข้าใจ ณัฐกรไม่ควรดึงคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเข้ามารับเคราะห์กรรม เคราะห์กรรมเช่นนี้ ท่านเจ้าสัวถึงกับผงะถอย หมายความว่ายังไง เป็นไปไม่ได้ ท่านเจ้าสัวตรงเข้าไปกระชากร่างของลูกชายเพียงคนเดียว เขย่าตัวเขาอย่างรุนแรง ความผิดหวังคล้ายโลกกำลังถล่มลงตรงหน้า ทำให้ท่านเจ้าสัวที่เคยใจเย็นยิ่งกว่าน้ำแข็งขั้วโลก ทำในสิ่งที่ตนเองไม่เคยกระทำมาก่อน อย่าพี่พศ อย่าทำเจ้านัท พฤกษ์พยายามดึงแขนพี่ชายที่บีบคอหลานชายของเขาออก ขณะที่พลอยใสได้แต่ยืนนิ่งอย่างตกตะลึงกับแรงอารมณ์ที่ถาโถม ของครอบครัวมหาเศรษฐีที่เธอจำใจต้องมาเกี่ยวดอง ไม่จริง ไอ้นัท ไอ้นัทมันบอกว่ามันชอบผู้ชายนะพฤกษ์ พี่เลี้ยงมันมาอย่างดี อยากได้อะไรก็ได้ อยากทำอะไรก็ให้ทำ พี่ไม่เคยห้าม ขอแค่มันเป็นคนดีพี่ก็พอใจ ให้มันบอกว่ามันเป็นชู้กับเมียแก พี่ยังดีใจสักกว่า ความในใจของท่านเจ้าสัวทำให้บรรยากาศคุกรุ่นไปในทันใด พลอยใสทำอะไรไม่ถูก มีความรู้สึกมึนชาไปทั่วร่าง น้ำอุ่นๆค่อยๆไหลเลี้ยงสองตา แต่เธอได้แต่หันหลัง เธอได้แต่หันหลังกลับ แล้วเดินออกจากหน้าห้องตรวจไปอย่างเงียบๆ ไม่สนใจผู้ชายทั้งสามคน ที่มีแต่จะทำให้เธอเจ็บปวด ผลการตรวจสุขภาพของนิลการไม่พบความผิดปกติใดๆทั้งสิ้น ทว่าโรคทางใจที่ไม่ต้องใช้แพทย์ตรวจนั้นสามารถรับดูได้จากทางสีหน้าอย่างชัดเจน ฉันจะส่งแกไปรักษา แกจะต้องกลับมาชอบผู้หญิงและสืบทอดกิจการของเรา ผมไม่ไป ผมไม่ได้ป่วย ความกดดันที่ต้องเผชิญอยู่หลายวัน ทำให้ณัฐกรตัดสินใจพูดออกไป พร้อมกับเตรียมใจที่ต้องลาจากครอบครัวของเขา แกต้องการอะไรนัท แกก็รู้ว่าพ่อทำงานหนักแค่ไหน ถ้าหมอไม่ให้พัก แกจะให้อาพึกทำงานแทนหรือไง ที่ผ่านมา แกคิดว่าฉันทำงานไปเพื่ออะไร ท่านเจ้าสัวถามเสียงดังในระยะที่ไม่ต่างกัน ด้วยใบหน้าแดงก่ำตามอารมณ์ พ่อไม่เคยรู้อะไรเลย ไม่มีอะไรเลยที่นัทแค่ต้องการ ต้องการพ่อแม่ที่เข้าใจนัท ณัฐกรบอกทั้งน้ำตาที่ไม่สามารถกลั้นเอาไว้ได้ อาพึกก็เหมือนกัน วันๆก็เอาแต่ห่วงตัวเอง เข้าข้างพ่อแม่ ประจบสอพลอพ่อแม่ของนัทไปวันๆ คิดว่านัทไม่รู้หรือไงว่าอาพึกดูถูกนัทว่าโง่ขนาดไหน ไม่รู้ใช่ไหม ณัฐกรยังคงตะโกน ก่อนที่สองมือจะกำแน่น ทั้งร่างชักกระตุก ทรุดตัวลงนอนกลางห้องพักอย่างรวดเร็ว เกินกว่าใครจะเข้าไปช่วยประคองร่างเอาไว้ได้ทัน นัท พี่พศตามหมอเร็ว พลึกรีบเข้าไปดูหลานชาย ก่อนจะหันไปสั่งพี่ชายที่มัวตกตะลึง เมื่อพบว่าณัฐกรเกร็งไปทั้งร่าง ดวงตาเบิกค้าง ไม่อาจยืดตัวให้กลับมาเป็นปกติได้ พลึก ตานัท ตานัทไม่เป็นอะไรใช่ไหม ลูกชายพี่เป็นอะไร นีรการประคองร่างตัวเองลงจากเตียง เพื่อเข้ามาดูอาการของลูกชายอีกคน ขณะที่ท่านเจ้าสัวมือไม้สั่น ด้วยความตกใจ จนแทบจะทำอะไรไม่ถูก ได้แต่ทำตามคำสั่งของน้องชายตน จบแล้วนะคะ เมียบำเรอสัญญาสวาท <coughs> แต่ต้องขออภัยนะคะ ที่มีอาการไอเนาะ มันเป็นผลเรื้อรังมาจากที่ตามไม่ได้นอนนะคะ มันก็เลยเป็นแบบนี้เนาะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็ตอนนี้ <laughs> ยังตอบไม่ได้เลย เพราะว่าบ้านมันยังทำไม่เสร็จเนาะ ตาก็เลยไม่รู้ว่าจะได้พักเต็มที่หรือเปล่าเนาะ เสียงมันแห้งไปหมดเลยอะค่ะ ก็มันเป็นผลนะคะ มาจากการไม่ได้นอนพักอย่างเต็มที่นะเนาะ อ่า ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ วันนี้แจ้งไว้ก่อนเนอะว่า เออ เดี๋ยวก่อน เพราะว่าตาพูดเรื่องเกย์เนาะ ตาก็เลยไม่รู้ว่าคลิปนี้จะได้ลงตอนเที่ยงของวันที่ห้าสิงหาคมหรือเปล่านะคะ เพราะว่ามันอาจจะตรวจสอบเนาะ เพราะว่ามัน มันอ่อนไหวกับเพศที่สามนะคะ ตาไม่แน่ใจนะบอกไว้ก่อน แต่ถ้าเกิดได้ลงนะคะ ตาก็จะขอบอกไว้ก่อนนะคะว่าตาได้ลงแค่สองคลิปนะคะวันเนี้ย เพราะว่าตาไม่มีเวลาเขียนเนาะ เพราะว่ามันไม่ อย่างที่บอกอะค่ะ ตาทำบ้านอยู่เนาะ เขาทำบ้านแล้วตาไม่สามารถมานั่งทำงานในห้องได้นะคะ มันก็เลยไม่ได้เขียนนิยายเนาะ แล้วก็ไม่ได้นอนพักด้วย มันก็เลยเป็นแบบนี้ละค่ะ ขอบคุณก่อน ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่ช่วยเหลือเรื่องรายได้เนาะ ขอบคุณนะคะที่ตอบให้นะคะ มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งตามไม่รู้จักชื่อเขาหรอก แต่เห็นตัว เอ็น เนาะ ตัว เอ็น เอ็น น่ะ ขอบคุณนะคะ บอกชื่อไว้มั่งก็ได้ แหม <laughs> ตาไม่ได้สนิทกับใครเป็นพิเศษนะคะ เพียงแต่ว่าพอเราได้คุยกับบางคนมันก็รู้สึกดีบ้าง ไม่ดีบ้างนะคะ ก็ ก็เป็นอย่างนี้แหละ เนาะ ก็ถ้าเราเลือกที่จะคุยได้ก็ขอเลือกนะคะ มันเป็นเพราะว่าความรู้สึกสบายใจล้วนๆเนาะ ขอบคุณนะคะ ก็ขอบคุณที่ช่วยเหลือตาเรื่องรายได้นะคะ ก็ขอให้คุณมี มีเงินทองไหลมาเลยเทมานะคะ ร่ำรวยเงินทองนะคะ มีคนช่วยเหลือคุณบ้างยามที่คุณขัดสนเนาะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ แล้วก็สำหรับเพื่อนใหม่ที่ชอบคลิปของตานะคะ ก็กดไลค์กดแชร์ให้ตาด้วยเนาะ สำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามนะคะ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ มีวิดีโอแนะนำตัวสำหรับของตาเนาะ ต่อจากนี้นะคะ หลังจากที่ตาพูดจบเนาะ ก็ติดตามฟังได้นะคะ คุณจะได้รู้จักตามากขึ้นเนาะ คุณจะได้รู้ว่าที่ตาทำคลิปทั้งหมดเนี่ยมันทำยังไงเนาะ ติดตามตาได้ยังไงอะไรเงี้ยประมาณนี้นะคะ ลองดูได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะมาทำความรู้จักกับตา Anutta Story นะคะ ตา Anutta คือนามปากกาของตานะคะ ตาไม่มีแอดมินนะคะ ตาทำช่องนี้ด้วยตาเองนะ ในตัวของตาเองนะคะ ตามีหนึ่งสมองนะคะ มีสองมือ มีปากกาและกระดาษนะคะ เสียงพากย์และโทรศัพท์หนึ่งเครื่องนะคะ ตามีอยู่แค่นี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว ตาไม่เก่งพอเหมือนช่องใหญ่ๆนะคะ ตาก็ทำไปเท่าที่จะทำได้นะคะ ตาใช้เวลาทำงาน หลังจากเลิกทำงานประจำมาเขียนนิยายนะคะ ในหนึ่งวันตาอาจจะหนึ่งลงถึงหนึ่งถึงสามตอนนะคะ ก็ฝากผลงานของตาด้วยค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ตาด้วยนะคะ แล้วก็อยากคอมเมนต์มาคุยอะไรกับตาก็สามารถคุยได้นะคะ ในช่องของคอมเมนต์นะคะ แต่ช่วยรบกวนคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะคะ ทำความรู้จักกันก่อนนะคะ ก่อนจะว่าอะไร กรุณามีสติในการคอมเมนต์นะคะ แล้วก็หาตอนไหนไม่เจอเข้าไปในช่องของตานะคะ ช่องของตาอยู่ใต้สัญลักษณ์ของไลค์นะคะ สัญลักษณ์ไลค์นะคะ เข้าไปในนั้นนะคะ หาตอนไหนไม่เจอเข้าไปใน playlist เลยค่ะ คุณอยากฟังนิยายเรื่องไหนคุณก็เลือกใน playlist ในช่องที่ตามีอยู่นะคะ เลือกแล้วกดตอนที่หนึ่งหรือลูกศรมันจะรันให้คุณ ไปเรื่อยๆนะคะ ยกเว้นตอนล่าสุดที่ตาลงไปนะคะ เรื่องล่าสุดที่ตากำลังลงมา ดูได้จากในช่องของวิดีโอนะคะ คุณจะรู้ว่า อันนี้คือตอนล่าสุดมันจะอยู่บนสุดนะคะ ของช่องเนอะ เรื่องที่ตายังเขียนไม่จบ ตาไม่สามารถตอบได้นะคะว่าตาจะเขียนได้กี่ตอน นะคะ เพราะว่าตาเขียนวันต่อวันค่ะ ตาเรียบเรียงวันต่อวัน ตามีพล็อตเรื่องเอาไว้อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว ตายังตอบไม่ได้นะคะว่ามีกี่ตอน เพราะฉะนั้นแล้ว มันจะจบตอนไหนตาจะแจ้งในชุมชน ชุมชนอยู่ที่ไหนก็อยู่ในช่องของตานั่นแหละค่ะ คุณสามารถดูได้ในนั้นเลยนะคะ และเราก็จะได้ทำความรู้จักกันค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ใน เฟซบุ๊ก ให้ตาบ้างก็ได้ ช่วยเหลือรายได้ตาบ้างก็ได้นะคะ เพราะว่าตายังมีหนี้สินเนาะ ตาทำงานค่ะ อยากให้พ่อกับแม่ได้พักค่ะ ตาก็เลยหารายได้พิเศษ จากการเขียนนิยายและลงใน YouTube ตาลงให้คุณฟรีๆนะคะ ไม่เสียค่าอะไรเลยนอกจากค่าไฟจากแบตเตอรี่และ ค่าอินเทอร์เน็ตที่คุณต้องจ่ายเท่านั้นเองค่ะ เป็นตามนี้ละเนอะ เพราะฉะนั้นรบกวนคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะคะ หากคุณอยากถามอะไรก็ถามได้นะคะ ถ้าตาตอบได้ตาจะเข้าไปตอบนะคะ ถ้าตอบไม่ได้ตาจะกดหัวใจให้เนาะ เพราะบางครั้งตาก็ไม่มีเวลาค่ะ แม้แต่เวลานอนบางครั้งตาก็ยังไม่มีเวลานะคะ ยังไงก็แล้วแต่ขอบคุณเอาไว้ล่วงหน้านะคะ สำหรับท่านที่ช่วยเรื่องรายได้ของตาเนาะ ขอให้ร่ำรวยเงินทองนะคะ ขอให้มีบุญมีบารมีนะคะ แล้วก็มีคนช่วยเหลือคุณบ้าง ยามที่คุณขัดสนนะคะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ แล้วก็ หากผู้ที่เข้ามาติดตามในแต่ละวันนะคะ ที่ชอบนิยายของตานะคะ กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ ยังไงก็แล้วแต่ นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนสุดท้ายเลยนะคะ รบกวนดูแลสุขภาพของคุณด้วย นะคะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ